สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันพุธที่ 17 กันยายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับแอตเลติโกมาดริดบาเยิร์นมิวนิกพบกับเชลซีปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับอตาลันตาอาแจ็กซ์พบกับอินเตอร์มิลานสลาเวียปรากพบกับโบโดกลิมและโอลิมเปียกอสพบกับปาโฟสต่อกันที่ศึกคาราบาวคัพอังกฤษคู่ระหว่างสวอนซีซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และปิดท้ายที่เกมโกปาริเบตาดอเรสคู่ระหว่างลิเวอร์เพลทพบกับพาเมรัสนี่คือทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววีชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ @LSBKK เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย LSBKK ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับเริ่มต้นกันด้วยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกเวลาตี 2ครับเกมระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแอตเลติโกมาดริดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อครึ่งควบลูกผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้และผัดกันชนะทีมละ 2 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะอาร์เซนอล 1-0 ชนะนิวคาสเซิล 3-2 ชนะบอร์นมัธ 4-2 เสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 และชนะแอตเลติกบิลเบา 3-2 หงแดงแชมป์พรีเมียร์ลีกจากอังกฤษผ่านเข้ารอบลีกเฟสแชมเปี้ยนส์ลีกโดยอัตโนมัติฤดูกาลที่แล้วกลายเป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์กลุ่มในรอบลีกเฟสครั้งแรกแต่ร่วงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้นหลังพ่ายจุดโทษปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งไปคว้าแชมป์ในช่วงบั้นปลายคาแอนฟิลด์อเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าใหม่ชาวสวีเดนเริ่มกลับมาซ้อมกับทีมแล้วแต่ยังไม่ฟิตเต็มถังคาดว่าเต็มที่อาจจะมีแค่ชื่อสำรองไปก่อนขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์ฝรั่งเศสมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยลงเล่นได้ตามปกติสำหรับเกมนี้แต่เยเรมี่ฟิมโปงแบ็คขวาและเคอร์ติสโจนกองกลางมีอาการบาดเจ็บทั้งคู่ 2 รายนี้ไม่น่าพร้อมลงสนามอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชชาวดัตช์เตรียมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบภายใต้ระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นอูโกเอกิติเก้หอบใหม่ชาวฝรั่งเศสโดยมีโฟเลียนเวียตหมายเลข 7 คนใหม่ปั้นเกมอยู่ข้างหลังด้านข้างเป็นโมซาลาและโคดี้กักโปห้องเครื่องอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แข้งแชมป์โลกที่ฟอร์ม drop ลงไปกลายเป็นสำรองของโดมินิกสโบสไลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมพร้อมยืนแดนกลางคู่กับไรอันกาเฟนแบกเซนเตอร์แบ็กเฟอร์กินฟานไดกัปตันทีมผนึกกำลังกับอิบราฮิมาโกนาเต้แบ็กขวาคอนเนอร์แบดลี่หายเจ็บกลับมาแล้วหน้าคืนตัวจริงส่วนอีกฝั่งมิลอสเคอร์เคสยึดตำแหน่งด่านสุดท้ายอลิซองเบเกอร์ การันตีตัวจริง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอตเลติโกมาดริดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยชนะบียาร์เรอัล 2-0 เสมออาลาเบส 1-1 เสมอเอลเช่ 1-1 แพ้เอสปันยอล 1-2 และชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-0 ตราหมีคว้าสิทธิ์เข้ารอบลีกเฟสแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะอันดับที่ 3 ลาลิกาสเปนในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งปีที่แล้วในถ้วย UCL ตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย หลังพ่ายเพื่อนบ้านเรอัลมาดริดในการดวลจุดโทษ สภาพทีมเกมนี้จะขาดอเล็กบาเอนาปีและโฮเซ่มาเรียคิเมเนสเซนเตอร์ที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ ขณะที่เตียโกอาเมดาต้องเช็คความฟิตกุนซือจอมเดือดดิเอโกซิเมโอเน่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-4-2 คู่หน้าจะเป็นอเลสซานเดอร์โซโลสกับฮูเรียนอาวาเรสแดนกลางคอนเนอร์กาลาเกอร์กับจอห์นนี่กาโดโซคุมเกมด้วยกัน ริมเส้นจะส่งจูเลโนซิเมโอเน่กับปาโบบาริออสลงลากเลื้อย คู่เซนเตอร์แบ็กจะใช้งานโรบินเลอนอกมองกับเกรมองหล่องเล่ขนาบข้างโดย2ฟูลแบ็กมาโกสโยเรนเต้และดาวิดฮานโกด้านสุดท้ายแยนโอบลักเฝ้าเสา ทัศนะหงแดงแข็งแกร่งเสมอในค่ำคืนของทั่วยุโรปที่แอนฟิลด์ส่งบอลรัดกุมเน้นเก็บผลการแข่งขันมากกว่ายิงกระจาย ซึ่งเกมนี้ดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่สู้กันได้อย่างหนักหน่วงในแดนกลาง ตราหมีเป็นบอลเคี้ยวกัดไม่ปล่อยพร้อมปะทะอย่างหนักดูแล้วลิเวอร์พูลเหนื่อยแน่แถมหลังบ้านยังไว้ใจไม่ได้ผิดกับแอตเลติโกมาดริดที่เกมรับเหนียวมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปฟันธงรองแอตเลติโกมาดริดไม่แพ้เสมอ 1-1 ด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแอตเลติโกมาดริดเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย100 บาท คู่ที่ 2 เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกเวลาตี 2ครับเกมระหว่างไบเยิร์นมิวนิกพบกับเชลซีด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ไบเยิร์นมิวนิกต่อครึ่งควบลูกผลงานกับพวกแข่งของทั้ง2ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นไบเยิร์นมิวนิกครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบาเยิร์นมิวนิกชนะรวดทั้ง 5 นัด โดยชนะฮัมบูร์ก 5-0 ชนะเอาส์บวก 3-2 ชนะเวเลน 3-2 ชนะแอร์เบไลซิก 6-0 และชนะสตุตการ์ด 2-1 เสือใต้แชมป์บุนเดสลีกาจากเมืองเบียร์ฤดูกาลที่แล้วตกรอบ 8 ทีมสุดท้าย หลังพ่ายอินเตอร์มิลานด้วยสกอร์รวม 3-4 สภาพทีมยังคงขาดจามาลมูเซียล่ากองกลางตัวรุกที่เจ็บข้อเท้า อันฟอนโซเดวิดกองหลังเจ็บหัวเข่าฮิโรกิอิโตะแนวรับญี่ปุ่นเจ็บขาชวดลงสนามทั้งหมดขณะที่นิโคลัสแจ็กสันแข้งใหม่ชาวเซนิกัลมีชื่อลงเล่นในรายการนี้ด้วยคาดว่าแวซองโกบานีกุนซือชาวเบลเยียมจะจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าแฮร์รี่เคนดาวซัลโวชาวอังกฤษพร้อมล่าตะข่ายโดยมีไมเคิลโอลิเซ่เชสนาบีและหลุยดีอาร์ตแข้งใหม่ชาวโคลัมเบียปั้นเกมสนับสนุนคิมิดห้องเครื่องเป็นโยชัวคิมิดซึ่งจะลงเล่นเป็นตัวหลักอีกตำแหน่งเลออนโกเลสกาแย่งตำแหน่งกับอเล็กซานดาพาโปลวิดแนวรับดาโยอุปเมกาโนยืดเซนเตอร์แบ็กคู่กับโยนาธานทาฟูลแบ็กว่างคอนราดไลเมอร์และโยซิฟสตานิซิสขับเคลื่อนด่านสุดท้ายมานูเอลนอยเออร์จอมหนึบเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชลซี ชนะ 3 เสมอ 2 โดยเสมอเบรนท์ฟอร์ด 2-2 ชนะฟูลแลม 2-0 ชนะเวสต์แฮม 5-1 เสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 และชนะเอซีมิลาน 4-1 สิงห์บลูเจ้าของแชมป์สโมสรโลกในฤดูกาลที่ผ่านมาคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกรวมทั้งคว้าอันดับที่ 4 พรีเมียร์ลีกได้สิทธิ์ลุยถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหลังเว้นวรรคไป 2 ฤดูกาลสภาพทีมจะขาดเลี่ยมดีแลบส่วนหน้าที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังโรเมโอลาเวียกองกลางเจ็บกล้ามเนื้อลีวายโควิลเซนเตอร์ตัวเก่งและโอมารีคิลิแมนกองกลางเจ็บต้นขาลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดแต่ทีมก็จะได้ข่าวดีคือโคพาเมอร์กองกลางตัวเก่งกลับมาฟิตลงสนามได้ในเกมนัดล่าสุดกุนซือชาวอิตาเลียนเตรียมยึดหมาก 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นชูเอาเปรโดขณะที่หน้าต่ำเป็นโคพาเมอร์พร้อมเดินเกมรุกร่วมกับเปโดเนโตและเอสเตวาลดาวรุ่งชาวบราซิเลียนห้องเครื่องเป็นคู่แกร่งแดนลาตินมอเสสไกลเซโดและเอนโซเฟร์นันเดสแผงแบ็กโฟจะวางโตซินอาดาราบิเอโยกับเทวอสโลบาผนึกกำลังเซนเตอร์แบ็กฟูลแบ็กเป็นรีเจมกับมาโกกูเรยาด่านสุดท้ายโรเบิร์ตซานเชสเฝ้าเสา ทัศนะอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ประจำวันเสือใต้ออกตัวได้ร้อนแรงด้วยเกมรุกอันดุดันเป็น ball fighter โดยธรรมชาติขณะที่สิงห์บลูลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆแดนหน้าจัดจ้านยิ่งได้โคพาเมอร์กลับมาทำให้ครบเครื่องมากขึ้นดูแล้วคู่นี้สูสีมีโอกาสจบเกมด้วยผลเสมอครับฟันธงรองเชลซีบุกเจ้า 2-2 คู่ที่ 3 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกในเวลาตี 2ครับเกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับอตาลันตาโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อ 1 ลูกครึ่ง ผลงานการพบกันในเกมล่าสุดนั้นเป็นเปแอสเชครับที่เฉือนเอาชนะมา 2-1 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะตูลูส 6-3 ชนะองเช่ 1-0 ชนะนอง 1-0 เสมอสเปอร์ 2-2 และแพ้เชลซี 0-3 ยักษ์ใหญ่จากแดนน้ำหอมกลายเป็นสโมสรที่ 24 ที่คว้าแชมป์ถ้วยหูยักษ์หลังสร้างประวัติศาสตร์ซิลแชมป์รายการนี้เป็นครั้งแรกของสโมสรด้วยการถล่มอินเตอร์มิลานด้วยสกอร์ที่ขาดลอยที่สุดในนัดชิงชนะเลิศคือ 5-0 นอกจากนั้นยังเป็นการปิดฤดูกาลด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์อีกด้วยข่าวร้ายจากโปรแกรมทีมชาติก็คือ 2 กองหน้าอุสมานเดมเบเล่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและเดซิเร่ดูเอเจ็บน่องพักยาวทั้งคู่ด้วยรายแรกพักเดือนครึ่งส่วนรายหลังพัก 4 สัปดาห์ขณะที่ฟาเบียนลูอิสกองกลางสเปนเจ็บกล้ามเนื้อและเซนนี่มายูลูดาวรุ่งเจ็บบริเวณเดียวกันต้องเช็คความฟิตทั้งคู่สำหรับเกมนี้หลุยส์เอนริเก้กุนซือชาวสเปนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกกอนซาโลรามอสยืนหน้าเป้าขนาบข้างด้วยควินซ่าคาวาลัสเคเรียบาเล่บาโคล่าโดยมีวอร์เรนเชเอเมรีวิตินยาชูเอาเนเวสคุมแดนกลางด้วยการหลังบ้านมากินโยสกัปตันทีมยืนเซนเตอร์คู่กับวิลเลียมปาโชฟูลแบ็กจะส่งอัสราฟฮาคิมีกับนูโนเมนเดสขับเคลื่อนด้านสุดท้ายลูก้าเซวาริเย่รับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอตาลันตาเสมอ 3 แพ้ 2 โดยเสมอปาม่า 1-1 เสมอปีซ่า 1-1 แพ้ยูเวนตุส 1-2 เสมอโอปาติยา 3-3 และแพ้โคโลน 0-4 อตาลันตาคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกหลังคว้าอันดับที่ 3 กันโชซีเรียอาในซีซั่นที่ผ่านมาตกรอบเพลย์ออฟหลังพ่ายกับคลับบรูชของเบลเยียมแบบสุดช็อกด้วยสกอร์รวม 2-5 สภาพทีมยังคงขาดเซอัตโคลาซินัสกองหลัง มิเชล บลักเกอร์กองกลาง อิบราฮิมา ซูเลมาน่ากองกลางที่บาดเจ็บทั้งหมด ส่วนจาลูก้า สกามาก้ากองหน้า และเอเดซอนกองกลางต้องเช็คความฟิตทั้งคู่จากอาการบาดเจ็บหัวเข่า ขณะที่อเดโมลาลุกแมนกองหน้าโดนสโมสรแบน คาดว่าอีวานยูริกกุนซือคนใหม่จะจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 อย่างที่ถนัดหน้าเป้านิโคล่า เคิร์สโตวิชลงล่าตาข่าย โดยมีชาเดเคเตลาเล่ ดานิเอเล่ มันดินีปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นมาริโอ ปาสลิดกับมาเชน เดอรอน บัญชาการร่วมกัน วิงแบ็กสองฝั่งใช้งาน ราอู เบลลาโนวา กับนิโคล่า ซาเลฟสกี้ขับเคลื่อน 3 เซนเตอร์ที่จะมีจอโจ สกาวินี ไอซัก ไฮเอ็น และเบรัต ชิมซิตี้ผนึกกำลัง ด้านสุดท้ายมาโก้ คาเนเซคีรับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะปารีสแซงต์แชร์แมงลงเล่นนัดแรกในรายการนี้ หลังคว้าแชมป์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเกมรุกอาจจะ drop ลงไปบ้าง จากการขาดตัวเก่งพร้อมๆกันอย่างไรก็ตามทรงบอลอย่างคุณภาพโดยเฉพาะแดนกลางขณะที่อตาลันตายุคใหม่ยังไม่ลงตัวเกมรุกไม่คมเหมือนเก่าดูแล้ว PSG เอาอยู่ลุ้นยิงขาด2เม็ดฟันธงต่อปารีสแซงต์แชร์แมงร้อนแรง 3-1 คู่ที่ 4 ครับ เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกในเวลาตี 2นะครับ เกมระหว่างอาแจกพบกับอินเตอร์มิลานด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อินเตอร์มิลานต่อครึ่งลูก ผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดครับ เป็นอินเตอร์มิลานนะครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาแจกชนะ 3 เสมอ 2 โดยชนะสโว 3-1 เสมอโฟเลนดัม 1-1 ชนะเฮราเคิล 2-0 เสมอโกอาเฮสอีเกิล 2-2 และชนะเทลสตาร์ 2-0 อาแจกพลาดโอกาสในการคว้าแชมป์เอเรดิวิซีในฤดูกาลที่แล้วแบบสุดช็อก แต่ยังดีพอซิลโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกนับจากตกรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล 2022-2023 ครับ สภาพทีมไม่มีปัญหาตัวเจ็บกุนซือจอห์นนี่ไฮติงกาพร้อมจัดชุดใหญ่ภายใต้ระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้า วาลเวกฮอตแข้งเก๋าปักหลักล่าตะข่ายโดยมีออสการ์กันลุก สตีเวนเบิร์กฮุสและราอูโมโรปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องใช้งานเคียนฟิตจิมกับเคนเนตเทเลอร์คุมเกมด้วยการคู่เซนเตอร์อันตอนกาอีผนึกกำลังกับยูลี่บาร์ฟูลแบ็กจะเป็นหน้าที่ของโยซิฟซาตูโรและโอเว่นไวดานด่านสุดท้ายวิเตสลาฟยารอฟที่ยืมตัวมาจากลิเวอร์พูลพร้อมเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้ยูเวนตุส 3-4 แพ้อูดิเนเซ่ 1-2 ชนะโตริโน่ 5-0 ชนะโอลิมเปียกอส 2-0 และชนะมอนซา 3-2 งูใหญ่รองแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งพ่ายยับในเกมนัดชิงชนะเลิศต่อปารีสแซงต์แชร์แมงถึง 0-5 จบฤดูกาลแบบมือเปล่าก่อนแยกทางกับกุนซือซิโมเน่อินซากิและทำการแต่งตั้งคริสเตียนคิวูเฮดโค้ชชาวโรมาเนียเข้ามาทำหน้าที่แทนขุมกำลังแน่นปึก โดยแข้งใหม่อย่างมานูเอลอาคานจีกองหลังที่ยืมตัวมาจากแมนซิตี้มีชื่อในรายการนี้ด้วยคาดว่าคิวูจะจัดทัพในระบบ 3-5-2 คู่หน้าเป็นมากุสตูราม เราตาโลมาติเนส ล่าตะข่ายด้วยการแดนกลางนิโกโล บาเรราฮาคานสลาโนกู และปีตาซูซิส คุมพื้นที่ด้วยกันวิงแบ็กเป็นดันเซลดุมฟรี เฟเดริโก ดิมาโกทำงาน 3 เซนเตอร์ ใช้งานยานบิเชค ฟานเชสโกอาแชบี และอเลสโนบราโตนีด้านสุดท้าย ยานชอมเมอร์ รับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะทั้งสองทีมต่างเปลี่ยนโค้ชใหม่ อาแจกในยุคของไฮติงกาสอเขาไปได้สวยอย่างไรก็ตามคุณภาพโดยรวมนั้นเป็นรองแม้เกมนี้ได้เล่นในบ้าน แต่ดูแล้วลำบากอินเตอร์มิลานยังแข็งแกร่งเกมรับอาจมีช่องให้เจาะแต่เกมรุกดุดันเหมือนเดิมเกมนี้มีสิทธิ์บุกคว้า3แต้มกลับบ้านฟันธงต่ออินเตอร์มิลานเฉียบคมเฉือนคว้าชัย 2-1 คู่ที่ 5 เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเกมระหว่างสลาเวียปาร์คพบกับโบโดกลิมด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สลาเวียปาร์คต่อครึ่งลูกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสลาเวียปาร์คชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะคาวินนา 3-1 ชนะมานดาโบเลสลาฟ 3-1 ชนะพาดูบิเซ่ 3-1 เสมอยานโบเนก 1-1 และชนะเทบลิเซ่ 3-0 ทีมแชมป์จากแดนเช็กคว้าตั๋วรอบลีกเฟสแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้โดยอัตโนมัติหลังฤดูกาลที่แล้วตกรอบตั้งแต่รอบเพลย์ออฟครับสภาพทีมจะขาดฟิลิปฮอกี้ เอ็มมานูเอลฟูลี่ ปีเตอร์ เซฟซิก และโดมินิก ยาวอเช็กช่วงลงสนามทั้งหมดกุนซือยินดิส เทอร์ปิซอฟสกี้เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-1-2 คู่หน้าเป็นเอริกเปครอปกับมอสเมีย ชีทิส ลงล่าตาข่ายด้วยกันโดยมีลูคัสโพวอร์ดปั้นเกมในฐานะเพลย์เมเกอร์ห้องเครื่องใช้งานคริสตอสซาฟิริสกับออสการ์ ดอลลี่ คุมเกมด้วยกันวิงแบ็กจะเป็นออนเดส ซิมเมอรี่ กับไดอิกิ ฮาชิโอกะ 3 เซนเตอร์ประกอบด้วยโทมัส โฮเลส สเตปานซาลูเพก และดาวิด ซิมมาด่านสุดท้ายยินดิส สตาเนกเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโบโดกลิม ชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะคริสเตียนซุน 7-1 ชนะซานเดอร์ฟอร์ด 2-1 แพ้สตวมกราด 1-2 ชนะสตวมกราด 5-0 และชนะสตอมกอเซต 5-0 โบโดกลิมแชมป์ลีกนอร์เวย์ผ่านเข้ารอบลีกเฟสแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้หลังชนะสตวมกราดด้วยสกอร์รวม 6-2 โดยในฤดูกาลที่แล้วร่วงตั้งแต่รอบเพลย์ออฟครับสภาพทีมต้องเช็คความฟิตของอูลิกซาเนตที่ป่วยเฟรดิกบิยอคานเคสเปอร์ฮอกโอเล่ดีดิกบรอมเบิร์กและอีซักดีบิกมาตาที่บาดเจ็บทั้งหมดคาดว่ากุนซือเคลตินคานูเซนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกใช้งานโอล่าไบรฮิวเซนยืนหน้าเป้าโดยมีมาติอัสยอเกนเซนกับเยนพอสเตอร์เฮาเก้ปั้นเกมหนุน 3 ทหารเสือแดนกลางซึ่งจะเป็นฮาคอนเอฟเยนแพทริกเบิร์กและซอนเดย์ออเคลหลังบ้านโอเดนบียอเติร์ฟกับโยสไตกุนเดอร์เซนยืนเซนเตอร์ด้วยกันฟูลแบ็กจะเป็นเฟรดิกสโยโวกับแม็กซ์นุตไลนัสดาสุดท้ายนิกิต้าคาคินเฝ้าเสาทัศนะสลาเวียปรากเกตบอลเหนือกว่านิดๆแถมยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านขณะที่โบโดกลิมมาเยือนแบบไม่ฟูลทีมโดยเฉพาะหน้าเป้าที่ขาดตัวจบสกอร์ตัวหลักดูแล้วน่าส่งผลกระทบไม่น้อยสลาเวียปาร์คมีโอกาสคว้า3แต้มประเดิมฟันธงต่อสลาเวียปาร์คเข้าป้าย 2-1 คู่ที่ 6 ครับเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเกมระหว่างโอลิมเปียกอสพบกับปาโฟสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โอลิมเปียกอสต่อลูกควบลูกครึ่งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโอลิมเปียกอสชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะฟานเซไรกอส 5-0 ชนะโวลอส 2-0 ชนะเอสเตรัส 2-0 แพ้อินเตอร์ 0-2 และแพ้นาโปลี 1-2 โอลิมเปียกอสแชมป์จากแดนเทพนิยายผ่านเข้ารอบลีกเฟสแชมเปี้ยนส์ลีกโดยอัตโนมัติและเป็นการกลับมาเล่นถ้วยหูยักษ์อีกครั้งนับจากฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ครับสภาพทีมจะขาดคอนสแตนตินอสโซลาคิสที่ติดโทษแบนขณะที่เรมี่คาเบลล่ารูเบนเวโซยูซุปยาซีซีนิโคลาโบติสคอนสแตนตินอสอันเคลลาคิสกุสและกุสตาโวมานซาไม่ได้ลงทะเบียนลงเล่นในรายการนี้ส่วนโรมันยาเลมชุกได้รับบาดเจ็บขณะที่โรดินี่ก็ไม่ฟิตคาดว่ากุนซือโคเซ่หลุยเมนดิลิบาเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าอายุบเอลคาบี้แข้งโมร็อกโกล่าตะข่ายโดยมีดาเนียลโปเดนเซ่ชิกินโยและเกลสันมาตินปั้นเกมหนุนห้องเครื่องใช้งานซานเดียโกเอเซ่และคริสตอสมูซาคิติสลงบัญชาการเกมร่วมกันแนวรับพานาโจติสเรดซอสกัปตันทีมยืนคู่กับซูเลียงเบียงโคเน่โดยมีคอสตินยาและฟานชิสโกออเตกายืนฟูลแบ็กด่านสุดท้ายอเล็กซานดอสปาซาลาคิสเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของป่าโฟสชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยแพ้อพอลลอนลิมาโซ 0-1 ชนะอาโปเอล 1-0 เสมอเซอร์เวนาชเวดา 1-1 ชนะเซอร์เวนาชเวดา 2-1 และชนะเดเดโมเคียบ 2-0 ป่าโฟสทีมแชมป์ลีกไซปรัสซึ่งมีอายุสโมสรเพียงแค่ 11 ปี เริ่มต้นเส้นทางแชมเปี้ยนส์ลีกมาตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบที่ 2 ก่อนคว้าสิทธิ์เข้ารอบลีกเฟสหลังเอาชนะสเวนาชเวดาด้วยสกอร์รวม 3-2 สภาพทีมมีปัญหาในตำแหน่งตัวปั้นเกมรุกเมื่อมูอาเมอร์ทานโควิดปีกซ้ายกัปตันทีมและชูเอาโกเรอาปีกขวาบาดเจ็บจากเกมนัดแรกนัดนี้หายไม่ทันทั้งคู่คาดว่าฮวนกาลอสกาเซโดกุนซือชาวสเปนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าใช้งานอันเดอร์ซอนซินวาดาวเตะบราซิเลียนลงล่าตะข่ายโดยมีเคนเซมาแข้งสวีเดนที่เคยอยู่กับวัตฟอร์ดวาลัสดาโกเมียและชาชาดาวเตะบราซิเลียนปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางเป็นอีวานซุนยิสกับเปเป้คุมห้องเครื่องด้วยกันแนวรับวางเดริกลูคาเซนกับดาบิดโกดาวยืนเซนเตอร์ฮาร์ฟฟูลแบ็กสองฝั่งใช้งานบรูโน่ฟิลิเป้กับคอสตาร์ปิเอลัสด่านสุดท้ายเนโอฟิตอสมิเชลรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะโอลิมเปียกอสคุณภาพเหนือกว่าแถมยังได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์สำหรับเกมนี้น่าเป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าหาเป็นส่วนใหญ่ขณะที่ป่าโฟสม้ามืดจากไซปรัสทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามด้วยคุณภาพที่เป็นรองดูแล้วเกมนี้ไม่น่ารอดลุ้นโอลิมเปียกอสยิ่งขาด 2 เม็ดฟันธงต่อโอลิมเปียกอสสอย 2-0 คู่ที่ 7 เป็นเกมคาราบาวคัพอังกฤษในรอบที่ 3 เวลาตี 2ครับเกมระหว่างสวอนซีซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ต่อ 1 ลูก ผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นสวอนซีซิตี้ครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะไปได้ 2 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสวอนซีซิตี้ชนะ 3 เสมอ 2 โดยเสมอฮัลซิตี้ 2-2 ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ 2-0 ชนะพีมัส 2-1 เสมอวัตฟอร์ด 1-1 ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-0 หงขาวทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพผ่านเข้ารอบ 3 อย่างหวุดหวิดหลังชนะจุดโทษพีมัสในรอบที่ผ่านมา สภาพทีมไม่มีฟิลิปลิซาและริคาโดซานโตสที่บาดเจ็บนอกจากนั้นไม่มีปัญหายอมชีซองฟิตพร้อมลงเล่นตัวจริงแล้วเช่นเดียวกันกับศูนย์หน้าตัวใหม่อดัมไอดา คาดว่าเฮดโค้ชอลันซีเฮนเตรียมหมุนเวียนผู้เล่นบางรายในรายการนี้ภายใต้ระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งชานวีพอนนิกลงล่าตะข่ายโดยมีซีดาน อีนูซาเมลเคอร์ไวเดลและยอมซีซองปั้นเกมรุกสนับสนุนห้องเครื่องเป็นมาโคสตามินิกับเจฟูตอนแนวรับคีแลนเคซี่คาเมรอนเบอร์เกสยืนเซนเตอร์ด้วยกันฟูลแบ็กใช้งานซามูเอลพาร์เกอร์กับจอห์นไทมอนด่านสุดท้ายเอนดี้ฟิชเชอร์รับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยแพ้อาร์เซนอล 0-3 แพ้เวสต์แฮม 0-3 เสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 ชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 และเสมออัลกาเซีย 0-0 เจ้าป่าคว้าตั๋วเข้ารอบ 3 คาราบาวครับด้วยอัตโนมัติจากการได้สิทธิ์เล่นทั่วยุโรปในซีซั่นนี้ สภาพทีมจะขาดนิโคลัสโดมิงเกสกองกลางที่เขารับการผ่าตัดหัวเข่าในช่วงซัมเมอร์ล่าสุดทีมมาเสียโอล่าไอนาแบ็คขวาที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังช่วยลงสนามอีกราย คาดว่าอังเก้ปอสเตโคกูกุนซือคนใหม่ชาวออสเตรียจะหมุนเวียนผู้เล่นในรายการนี้ภายใต้ระบบ 4-2-3-1 ลงบูหน้าเป้าอานาคาริมูเอนโดลงล่าตาข่ายโดยมีโอมาลีฮัตชิสัน เจมแมคคาชี และดีแลนบาควาปั้นเกมสนับสนุนกองกลาง ดักละลุยแข้งใหม่ชาวบราซิเลียนคุมเกมร่วมกับไรอันยิสซึ่งจะตัดเกมอยู่หน้าเซนเตอร์แบ็กที่จะมีวิลลี่โบรี่กับมูริโยส่วนฟูลแบ็กจะเป็นหน้าที่ของนิโคโล ซาโวนาและนิโกวิลเลียม โดยมีจอห์นวิกตอร์เป็นผู้รักษาประตู ทัศนะสวอนซีซิตี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ก็จริง แต่ศักยภาพเป็นรอง ยิ่งบวกกับสไตล์บอลบุกของอังเก้ปอสเตโคกูแล้ว เกมนี้ฟอเรสต์ลุยแหลกแน่แม้ rotation แต่ขุมกำลังที่เหลือยังเอาอยู่น่าบุกชนะ 2 เม็ดนิ่มๆ ฟันธงต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์เด็ดขาด 2-0 ปิดท้ายในคู่ที่ 8 นะครับ ด้วยเกมโคปาริเบตาดอเรสรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกในเวลา 7:30 เกมระหว่างลิเวอร์เพลทพบกับพาเมรัสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ลิเวอร์เพลทต่อปปผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 2 เกมหลังสุดนั้นผลัดกันแพ้และผลัดกันชนะมาทีมละ 1 ครั้งครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์เพลทชนะรวดทั้ง 5 นัด โดยชนะเอสตูเดียนเตสลาพาสตา 2-1 ชนะซานฮวน 2-0 ชนะซานตาเฟ่ 4-3 ชนะลิเบตัส 3-1 และชนะโกดอยครูด 4-2 ลิเวอร์เพลทยักษ์ใหญ่จากแดนฟ้าขาวผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายโกปาริเบตาดอเรสหลังชนะจุดโทษลิเบตัสของปารากวัยสภาพทีมจะขาดกอนซาโลมาติเนสที่เจ็บกล้ามเนื้อมักซิมิลิโนแม็กซ่าผ่าตัดหัวเข่าและเคลมันเปเซลล่าเจ็บเอ็นไขว้ขณะที่กาลอปโปปีกซ้ายติดโทษแบนหลังโดนใบแดงในรอบที่ผ่านมาชวดลงเล่นกุนซือจอมเก่ามาเซโลกายาโดเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-1-3-2 คู่หน้าเป็นฟากุนโดโคลิงโดกับดริอูซี่โดยมีซานดิเอโกเลสนากับฮวนแฟร์ควินเตโรและอิกนาซิโอเฟนันเดสคุมตรงกลางขณะที่เอนโซเปเรสกัปตันทีมยืนต่ำในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับโดยมีเปาโลดิอาสลูคัสมาติเนสขวาต้าจับคู่เซนเตอร์แบ็กริมเส้นมากอสอาคุนยากับกอนซาโลมอนเชียวด่านสุดท้ายฟรังโกอามานีรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของพาไมรัสชนะ 3 เสมอ 2 โดยชนะอินเตอร์นาซิองนาว 4-1 เสมอโคลินเทียน 1-1 ชนะสปอร์ตเรซิเฟ่ 3-0 เสมออูนิเวซิตาริโอ 0-0 และชนะโบตาโฟโก 1-0 พาไมรัสทีมใหญ่จากเมืองแซมบ้ารอบที่แล้วฝ่าด่านอูนิเวซิตาริโอของเปรูมาด้วยสกอร์ 4-0 สภาพทีมจะขาดเปาลินโยที่เจ็บหน้าแข้งและเฟเกเรโดที่เจ็บเอ็นไขว้ชดลงสนามทั้งคู่กุนซืออาเบลเฟเรล่าเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งวิตอร์โรเก้อดีตแข้งบาร์เซโลนาลงซันโวโดยมีรามอนโซซาไฮเซมานูเอลโลเปสและเมาซิริโอปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเป็นเอมิริโนมาติเนสกับลูคัสเอวานเกลิสตาคุมเกมด้วยกันคู่เซนเตอร์ใช้งานมิคาเอลกับกุสตาโวโกเมสกัปตันทีมโดยมี2ฟูลแบ็กฮัวกินปิเกเรสกับอากุสตินอีกายขนาบข้างด่านสุดท้ายเวเวตอนเฝ้าเสาทัศนะฟอร์มโดยรวมยอดเยี่ยมทั้งคู่ริเวอร์เพลทได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์สำหรับเกมนี้น่ามีลูกฮึดอย่างไรก็ตามพาไมรัสเองก็มาเยือนด้วยความมั่นใจเกมรับเหนียวแน่นมากดูแล้วมีโอกาสจบเกมด้วยผลเสมอกันครับฟันธงรองพาไมรัสไม่แพ้เสมอ 1-1 สำหรับทีเด็ด 8 ตัวเน้นๆ by BKK Man ในค่ำคืนของวันพุธที่ 17 กันยายนใส่เลยแอตเลติโกมาดริดเชลซีปารีสแซงต์แชร์แมงอินเตอร์มิลานสลาเวียปาร์คโอลิมเปียกอสนอตติงแฮมฟอเรสต์และพาไมรัสนี่คือ 8 ตัวชัวร์จริง by BKK Man ครับคัดสรรให้คุณแล้วเช่นเคย
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK Man เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแอตเลติโกมาดริด
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @LSBKK อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ